เอ่อทุกคนครับ
ครับ
เอ่อคู่ Paper Rex กับ EDG เชียร์เชียร์ใครครับ
เอ้า อ้าวเอ้า
โอ้โห
ไม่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 เลยครับ
โอ้โหเห่าทองไอ้เหี้ย
เอ้า
เชียร์ไม่เลยครับ
กูบอกแล
เชียร์ไป้แล้วครับ
ว
EG ก็เชียร์ไม่รู้ว่ะมีเชียร์ใครวะ
เปเปอร์เล็กเปเปอร์เล็กผมเชียร์เปเปอร์เล็กครับเอเชียเหมือนกัน
เขา
เอ้า
ผมไม่รู้จะเชียร์ใครเลยครับ
ไอ้ยจีที่เอเชียเหรอ
เออ
เออ
Southeast Asia เหมือนกันครับ
เอออ่ะเชียร์ทีมอะไรครับเทียร์ทีมครับ
เอแปเหมือนกัน
เออเชียร์เทียร์ใครวะเทียร์
ที่ มึงอะทีมทีม
จักรยานเทียร์
เออเชียร์ไม่รู้ครับ ดูเอามันอย่างเดียวเชียร์ใครไม่ถูกเลย
เออ ใครใครจะแพ้ผมเชียร์คนนั้นนะครับเชียร์มวยรองครับ
คุณหมีครับ คุณหมีเชียร์ใครครับระหว่าง EDG กับ
มึงให้มึงให้เจเข้าเกมมึงตั้งไอ้บอล
Paper Rex ครับ
ได้
เชียร์ Paper Rex ครับ
ก็ไม่ต้องรอคุยเขาเกมก็ให้คนอยู่ในเกม
เพราะอะไรถึงเชียร์ Paper Rex ครับ
เพราะว่าอยู่เอ่มโซนเดียวกับเราครับ
มึงบอกมึงบอกทางนู้นนะ
โอเคครับ
อ๋อ
เราก็ไปจบแค่นี้นะครับ
ตรงนี้ใช่ปะ
สรุปแล้วทุกคนเชียร์
ถ้ามึงจะยิงอ่ะ
Paper Rex ครับ
มึง mark ที่
ครับ
เพราะ
bomb เว้ย
ไม่เจมมึงมึงให้เจเข้าเกมมึงบอก
Southeast Asia เหมือนกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย